จาผิดบ้างใจผิดบ้างเพราะเราเริ่มจากปุถุชนเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่แรก แต่เราก็ต้องไม่ไม่ละความพยายามที่จะทำ เพราะถ้าไม่ทำให้ถึงที่สุด มันก็ต้องไปเกิดในทุกขติอีก อย่างน้อยทำให้ถึงแตะโสดาบัน นะอริยบุคคลขั้นต้น นะเราจะได้เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าซึ่งพระเจ้ารับประกันไว้ นะ ถ้าในเรื่องทานละความตระหนี่บวกมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าไม่มีเรื่องทานให้รักษาศีล ศีลห้าให้บริบูรณ์ นะถ้าไม่มีทานไม่มีศีล ต้องมีปัญญาเห็นอริยสัจสี่ นี่คือคือคุณธรรมที่เราจะต้องนำไปทดแทนถ้าเราบกพร่องด้านใดด้านหนึ่ง นะ นั้นพระเจ้าก็จะจำแนกตรงนี้ไว้ให้ นะในหนังสือโสดาบันมี รวบรวมไว้ให้คุณสมบัติของความเป็นโสดาบันบันไดขั้นแรก ที่เราเกิดมาในชาตินี้คุณจะได้ นะ และข้อธรรมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อธรรมที่ หยิบเพียงข้อเดียวก็เพียงพอ นะนำไปประพฤติปฏิบัติก็สามารถหลุดพ้นได้ และเราก็ไม่ต้องมีความสงสัยเพราะว่าสิ่งนี้คือพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ ไม่ใช่ ผู้ที่ต่ำกว่าพระเจ้า พูดนะ อาจารย์ก็เพียงแต่นำคำพุทธเจ้าเนี่ยมาบอกให้พวกเราฟังแล้วก็เชื่อมโยงพระสูตรต่างๆให้พวกเราได้เห็นความเกี่ยวเนื่องความเชื่อมโยงกัน พวกเราก็จะเห็นภาพชัด นะในบริบทที่กว้าง นะ เป็นการทำให้เราเหมือนเราเห็นแผนที่ชัดเจน เมื่อแผนที่เราชัดเจนเนี่ยการเดินทางของเราจะมีความมั่นใจว่าเออเราทำอย่างเงี้ยเราแค่รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยคอยละนันทิคอยอยู่กับลมเนี่ยมันไม่ผิดแน่นอนเรามีเหตุผลประกอบ ทุกพระสูตรนะ เราสามารถตอบตัวเองได้ เมื่อเราตอบตัวเองได้ มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราถามเราเราก็พอจะอนุเคราะห์ให้เขาได้ นะ เล็กๆน้อยๆตามกำลังอินทรีย์ของแต่ละคนไป นะ